ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำมีหญิงสาวชื่ออิงดาว อาศัยอยู่เพียงลำพังในบ้านไม้เล็กๆ ท่ามกลางสวนผักและดอกไม้ เธอสวยจนใครๆก็เหลียวมอง แต่ชีวิตกลับไม่สวยเหมือนใบหน้า ทุกวันอิงดาวจะตื่นแต่เช้า รดน้ำผัก เก็บดอกไม้แล้วนำไปขายที่ตลาด เพื่อซื้อข้าวสารและของจำเป็น แม้จะลำบากแต่เธอไม่เคยขอหรือขโมยจากใคร เธอเชื่อว่าสิ่งที่ได้มาด้วยความซื่อสัตย์ถึงจะน้อยแต่ก็มีค่าที่สุด วันหนึ่งขณะเก็บดอกไม้อยู่หลังบ้าน อิงดาวก็พบแจกันเก่าๆฝังอยู่ใต้ดิน มันมีลวดลายแปลกตาสวยงามราวกับของโบราณ เธอไม่รู้เลยว่ามันคือแจกันวิเศษที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล คืนนั้นขณะที่อิงดาวกำลังจะหลับ เสียงแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากแจกัน เจ้าของที่แท้จริงหากเจ้ามีหัวใจซื่อสัตย์และไม่ย่อท้อ ข้าจะช่วยให้เจ้าสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจ อิงดาวตกใจแต่ก็ไม่ได้หวาดกลัว เธอถามว่าเจ้าหมายถึงอะไร จะช่วยฉันได้อย่างไร เสียงนั้นตอบกลับว่า พรุ่งนี้หากเจ้าทำสิ่งดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ข้าจะมอบสิ่งเล็กๆเป็นรางวัล อิงดาวยิ้มเล็กน้อย ไม่รู้ว่านี่คือฝันหรือเรื่องจริง แต่หัวใจเธอก็เลือกที่จะทำดีตามที่แจกันวิเศษบอก เช้าวันรุ่งขึ้น อิงดาวนำดอกไม้และผักไปขายที่ตลาด ระหว่างทางเธอเห็นชายชราล้มลงเพราะหามของหนักเกินไป แม้จะรีบไปตลาดเพราะกลัวของเหี่ยว แต่ก็วางตะกร้าลงแล้วรีบเข้าไปช่วย ชายชราขอบคุณยื่นเหรียญเงินให้ แต่เธอส่ายหน้า ไม่ต้องหรอกค่ะลุงเก็บไว้เถอะ แค่ลุงไม่เจ็บก็พอแล้ว เมื่อกลับถึงบ้าน อิงดาวพบว่าดอกไม้ในตะกร้าของเธอกลายเป็นดอกไม้พันธุ์หายาก กลิ่นหอมแรงจนขายได้ราคาสูง เธอเริ่มเชื่อว่าแจกันวิเศษนั้นมีอยู่จริง หลายวันต่อมาแจกันวิเศษบอกอิงดาวว่า พรของข้าจะยิ่งใหญ่ขึ้น หากเจ้าทำดีอย่างต่อเนื่องและไม่หวังผลตอบแทน อิงดาวจึงตั้งใจช่วยเหลือผู้คน ทั้งเพื่อนบ้านที่ล้มป่วย เด็กๆที่หิวโหย แม้กระทั่งคนแปลกหน้าที่ผ่านมา ผลของความดีทำให้เธอขายของได้ดีขึ้น สวนผักงอกงามกว่าที่เคย แต่เมื่อข่าวนี้แพร่ไป บางคนในตลาดก็เริ่มริษยา พ่อค้าบางรายพยายามกดราคาสินค้าของเธอ บางคนใส่ร้ายว่าเธอใช้เวทมนต์ต้องห้าม นี่คือบททดสอบใหญ่ เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะใจดีกับความสำเร็จของเธอ ข่าวเรื่องสวนของอิงดาวงอกงามและดอกไม้ขายได้ราคาดี แพร่ไปทั่วตลาด บางคนมาซื้อเพราะชื่นชม แต่บางคนกลับแอบซุบซิบนินทา เธอต้องทำของแน่ๆ ไม่มีใครจนแล้วจะรวยเร็วได้แบบนี้หรอก พ่อค้าชื่อเพ็งซึ่งเป็นคนเห็นแก่ตัวมาก คิดแผนจะขโมยแจกันวิเศษ เขาแอบสะกดรอยตามอิงดาวกลับบ้านทุกวัน และสังเกตเห็นเธอวางแจกันไว้บนโต๊ะไม้ในครัว เพ็งยิ้มมุมปากคิดในใจว่าแค่นี้ก็ง่ายแล้ว คืนนั้นขณะที่ฝนตกหนัก เพ็งย่องเข้ามาในบ้านเธอ แต่พอเอื้อมมือแตะแจกัน กลับส่องแสงร้อนแรงจนเขาร้องลั่น เสียงของแจกันวิเศษดังขึ้น ผู้ซึ่งไร้ความซื่อสัตย์อย่าได้แตะต้องข้า เพ็งวิ่งหนีออกไปกลางสายฝน ตัวเปียกโชกและไม่กล้าเข้าใกล้อีก อิงดาวได้ยินเสียงจึงเข้าใจว่าแจกันวิเศษมีวิธีป้องกันตัวเอง วันหนึ่งมีหญิงชรามาซื้อผักของอิงดาว แต่พอค้นกระเป๋ากลับพบว่าเงินหาย หญิงชราหน้าซีด เพราะตั้งใจซื้อผักไปทำอาหารให้หลานๆ อิงดาวยิ้มและบอกว่า ไม่เป็นไรค่ะป้า รับไปเถอะถือว่าเป็นของฝาก หญิงชราน้ำตาคลอ กล่าวขอบคุณแล้วจากไป คืนนั้นแจกันวิเศษมอบเมล็ดพันธุ์ดอกไม้เรืองแสงให้เธอ นี่คือรางวัลสำหรับหัวใจที่ไม่เคยหวังสิ่งตอบแทน เมื่อเธอปลูกลงในสวนดอกไม้เหล่านี้สว่างไสวในยามค่ำ ทำให้สวนของอิงดาวสวยดั่งสวนในเทพนิยาย ผู้คนเริ่มมาขอซื้อมากขึ้น จนเธอมีเงินซ่อมแซมบ้าน ไม่นานก็มีพ่อค้าจากเมืองใหญ่เดินทางมาหาอิงดาว เขาชมสวนดอกไม้อย่างตื่นตาและยื่นข้อเสนอ ขายสวนนี้ให้ฉันสิ ฉันจะให้เงินก้อนใหญ่ เธอจะได้ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป แม้เงินก้อนนั้นจะมากพอซื้อชีวิตใหม่ แต่เธอกลับส่ายหน้า สวนนี้ไม่ใช่แค่ที่ปลูกผักและดอกไม้ แต่มันคือหัวใจของฉัน พ่อค้าหน้าไม่พอใจและจากไปพร้อมสายตาไม่เป็นมิตร แจกันวิเศษจึงเตือนเธอ บางครั้งศัตรูที่อันตรายที่สุดไม่ได้มาด้วยมีด แต่มากับรอยยิ้ม ฤดูฝนปีนั้นพายุรุนแรงพัดถล่มหมู่บ้าน สวนของหลายบ้านถูกทำลาย รวมถึงสวนของอิงดาว ผู้คนพากันสิ้นหวัง แต่เธอกลับลุกขึ้นเก็บซากไม้ซ่อมแปลงผัก แม้ดอกไม้จะหักโค่น แต่เธอเก็บเมล็ดที่เหลือล่อไว้ปลูกใหม่ แจกันวิเศษเงียบไปหลายวัน ราวกับกำลังรอดูว่าเธอจะยอมแพ้หรือไม่ และในวันที่เธอปลูกต้นใหม่เสร็จ เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าพิสูจน์แล้วว่าความพยายามคือเวทมนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หลังจากพายุผ่านไป สวนของอิงดาวค่อยๆ ฟื้นคืนสีเขียว เธอทำงานทุกวัน ทั้งปลูกผัก เก็บดอกไม้ และซ่อมแซมบ้านจนกลับมาสวยงามเหมือนเดิม ผู้คนในตลาดที่เคยดูถูก เริ่มมาขอโทษและขอซื้อสินค้าจากเธอ แม้จะยังมีบางคนริษยา แต่เธอก็ยิ้มและขายของให้เหมือนเดิม คืนหนึ่ง แจกันวิเศษเรียกเธอด้วยเสียงนุ่มลึก อิงดาว เจ้าทำได้แล้ว เธอขมวดคิ้ว ทำอะไรหรือ ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน ข้าไม่ได้มีอำนาจเปลี่ยนชีวิตเจ้าหรอก สิ่งที่ข้าทำคือ มอบกำลังใจให้เจ้าลงมือทำด้วยตัวเอง อิงดาวตะลึงแล้วขอรางวัลที่ข้าได้มา ไม่ใช่เวทมนตร์ แต่เป็นผลจากความดีและความพยายามของเจ้าเอง ดอกไม้ที่งดงามงอกขึ้นเพราะเจ้าดูแลมันอย่างซื่อสัตย์ และผู้คนซื้อของจากเจ้าเพราะเขาเชื่อใจ ไม่ใช่เพราะข้า ทันใดนั้นแจกันวิเศษก็ส่องแสงอบอุ่น แล้วค่อยๆเลือนหายไปจากโต๊ะไม้ เหลือเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งเขียนด้วยลายมือโบราณว่า ความพยายามและความซื่อสัตย์คือเวทมนตร์ที่แท้จริง แม้ไม่มีแจกันวิเศษแล้ว แต่อิงดาวยังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิม เธอไปตลาดทุกเช้า ช่วยเหลือผู้คนเท่าที่ทำได้ สวนของเธอขยายใหญ่ขึ้น และมีเพื่อนบ้านมาขอเรียนรู้การปลูกผัก ปลูกดอกไม้ เธอสอนทุกคนด้วยความเต็มใจ หลายปีต่อมา บ้านในสวนของอิงดาวกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนเรียกว่า สวนแห่งหัวใจ เพราะทุกคนที่ได้มาเยี่ยมต่างกลับไปพร้อมแรงบันดาลใจที่จะซื่อสัตย์และพยายามในชีวิตของตน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามคือรากของต้นไม้แห่งความสำเร็จ และความซื่อสัตย์คือดอกไม้ที่ทำให้มันงดงาม ของวิเศษอาจช่วยให้เราก้าวแรกง่ายขึ้น แต่หัวใจเราต่างหากที่จะพาเราเดินไปจนถึงเส้นชัย ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ